มันหลุดมันหลุด
โอเค
อ่า
พร้อมหรือยังอ่ะจับมือกันจับมือกันนะคะจับมือกัน เจอไหมเอ่ยหามือกันเจอไหม
โอเค
อืม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หยิบของฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะคะ
อ่า
คุณมีสติกเกอร์อยู่ที่ตัวคนละ ยี่สิบ ใบนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
อ่า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้เลยค่ะ
อ่าจับเวลาได้เลยนี่คะ โอเคคลำคลำไปอุ๊ยอุ๊ยมีคนบ้าจี้นะคะ เอาละโกยได้โกยบอกเลยว่า <laughs> ที่เหลือหล่นสะบัดเลยนะคะ อ่า อ่ะอ่ะ เข้าปากนะคะสรุปก็คือโพสต์อิทอยู่ในปาก
พี่ฟ้าขึ้นอีกนิดนึงได้นะคือเอออีกเออ
แล้วไม่บอกของพี่ฟ้าบ้างเหรอ
อ่า
ของเท่าเทียมอยู่ตรงไหน เนี่ยจะขาจี
โลกสะบัดเลย
อุ้ยติด ใกล้กันมากกว่านี้ได้นะ
นี่ว่า นี่ว่าพิธีกรน่าจะชนะ
ใช่
เพราะว่าล่วงเต็มเหรอ
บอก จริงที่ที่นะคือที่เลย
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอ้ยมันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ไม่อยากโดนผม
ต้องไปใกล้อีกเขาอาจจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าอ้อ
อีกนิดนึงชาลอต ชาลอตใกล้อีกนิดนึง
ไหนวะ
ของชาลอตน่าจะล่วงหมดแล้วล่ะล้อเล่นนะคะยังยังมีอยู่
อ่ะเออเอออ่ะ
อืมว่าลิปเปื้อนเปื้อนหมดละ
ยังไง
ไม่มีแล้วว่าของพี่ฟ้า
มีสินี่คือเท่ากันนะ ที่แปะไปนี่เท่ากันนะ
ขอรูดแขนหน่อย
โหชาลอต
ไม่
<laughs> ยายแมวขโมยจากมือพี่เหรอ
ไม่มีแล้วมั้งอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วตรงไหนเอาใบใบ
มี
ไม่บาย
ไม่มีของหนู
อ่ะ
พี่ฟ้าจับของคนอื่นสิจับของตัวเองทำไม
อ่า
เออ
เอ้ยเอ้ยมันหล่นมันหล่น
มันหล่นแล้วก็เท่ากับฟาวนะคะ
อ่ะ
เออ
อ่า อ่ะยังไง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
รูปคลำเหรอลองรูปดูดีๆรูปดูดีๆรูปช้าๆรูปช้าๆโอ้โห
ลูกลูกทางหน้าลงไปเลย อ่ายังไง โอ๊ย
ตอนนี้ปาก
เออ
หมดแล้วมั้งที่คงที่คอหมดแล้วป่ะ
ใกล้แล้วชาลอตใกล้แล้ว
ตรงตรงคอซอกคอหรือว่าเอออีกฝั่งอ่ะอีกฝั่งไหมเออนะประมาณนั้น
อะไรแบบนั้น
ขึ้นได้อีกนะบางทีก็
อุ้ย
เออ
นี่คือคอพี่ฟ้าแล้วนะ
โอเคหมดเวลาค่ะเสียใจใส่เจียวด้วยนะคะอ่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะมาเปิดตานะคะ
อันดับแรกขอเนี่ยถอดเอ่อที่ปิดตาให้ก่อนเลยนะคะ
ตา คนตาติด
มา